สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมบอมเมก้าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาคลิปที่ผมถอยเข้าหน้างานเนาะมาให้ชมเนาะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีเจตนาเจตนาจะอวดหรืออะไรนะครับ ก็อยากให้ดูเนาะว่าจากคนที่ขับไม่เป็นเลยเนาะ ก็ลุยได้ทุกหน้างานเหมือนกันเนาะ แล้วก็สามารถถอยเข้าได้แทบจะทุกที่เหมือนกันเนาะก็ตอนนี้ผมก็ตั้งลำนะครับ ตั้งลำให้คิดว่าถอยเข้าได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ค่อยๆถอยเข้าไปก่อนนะครับ ค่อยๆเข้าไปถอยช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ก็เบี่ยงซ้ายนิดนึงครับ เห็นไหม ก็หางมันก็จะเอียงๆไปทางซ้ายหน่อยแล้วก็ทางขวาก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามีรถเก๋งจอดอยู่เนาะ ก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วย จังหวะนี้มอเตอร์ไซค์ก็ออกไปแล้วนะครับ ผมก็ค่อยๆแทงซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตซ้ายมือนะครับ ทางซ้ายของตัวรถเนาะ เหมือนจากมุมกล้องนะครับ เหมือนจะเฉียดเฉียดกับหน้ารีโวเนาะ แต่ความเป็นจริงไม่ได้เฉียดนะครับ ก็จะห่างอยู่จากหน้ารีโวนี้ประมาณหนึ่งศอกนะครับ ตอนช่วงนี้เรายังมองเห็นปลายหางอยู่นะในกระจก ก็จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้เริ่มไม่เห็นแล้วครับ เริ่มไม่เห็นแต่ผมก็อาศัยมองจากกระจกข้างหลังหัวเก๋งนะครับ แล้วถ้าพับขนาดนี้ พับขนาดนี้จะจะมองไม่เห็นปลายหางแล้วนะครับ พอเริ่มไม่เห็นปลายหางแล้วเราก็คืนหัวตามครับ คืนหัวแม่ให้ตามลูกไปนะครับ แต่อุปสรรคก็มีก็คือกำแพงอยู่ทางขวามือนะครับ ทำให้เราคืนหัวตามลูกได้ยากนะครับ จังหวะนี้ก็คือไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วทำยังไงครับ ก็ต้องเดินหน้าใหม่ครับ เดินหน้าใหม่โดยการดึงซ้ายนะครับ สังเกตนะครับว่าเสาค่อนข้างหนักนะครับ ดึงไปในรถโยกเลยนะ พอเราดึงซ้ายแล้วนะครับ สังเกตทางขวามือนะครับ ทางขวาของตัวรถเนาะ มันก็จะมีพื้นที่ว่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมค่อยๆดันนะครับ แล้วก็คืนแม่ให้ตามลูกไปนะครับ คืนแม่ลูก เอ้ย คืน คืนแม่ตามลูกไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้ก็ยังไม่พอครับ ก็เดินหน้าดึงขวานิดนึง พอแม่กับลูกตรงกันแล้วก็ค่อยๆถอยเข้าไปเลยครับ ก็เทคนิคของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็แต่ก็จะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ ก็วิธีการขับก็สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ อันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับว่าจากคนที่ขับไม่เป็นเลยนะครับ จากคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยก็ยังขับได้ไปได้นะครับ ก็อยากให้ดูนะครับ เพื่อเผื่อทุกคนเนาะอยากลงมาในอาชีพนี้นะ แล้วกลัวแล้วก็กลัวว่าทำไม่ได้นะครับ ก็อยากอยากให้มาลองครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ ไม่ลองก็ไม่เป็นนะครับ สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ